ที่บริเวณลำน้ำพุงหน้าวัดทุ่งธงชัยอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2560 โดยมีว่าที่ร้อยเอกอานนท์เชื้อเล็กนายอำเภอหล่มเก่ากล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าร่วมพิธีว่าที่ร้อยเอกอานนท์เชื้อเล็กในอำเภอหล่มเก่ากล่าวว่าอำเภอหล่มเก่าร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลในเขตอำเภอหล่มเก่าข้าราชการพ่อค้าและประชาชนร่วมกันจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวอำเภอหล่มเก่าชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2560 ในเทศกาลออกพรรษาระหว่างวันที่ 17-19 พฤศจิกายน 2560 รวม 3 วัน 3 คืน ซึ่งงานประเพณีแข่งขันเรือยาวของอำเภอหล่มเก่านั้นจัดมาอย่างต่อเนื่องทุกปีโดยเริ่มจัดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2499 นับถึงปัจจุบันรวมเป็นระยะเวลา 61 ปีโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถ้วยรางวัลตั้งแต่ปี 2545 เป็นต้นมานายอำเภอหล่มเก่ากล่าวต่อว่าสำหรับการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2560 มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของอำเภอหล่มเก่าส่งเสริมความสามัคคีความปรองดองสมานฉันท์ของส่วนราชการและประชาชนตลอดจนเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวสนับสนุนให้มีการออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพตามนโยบายของรัฐบาลนอกจากนี้ภายในงานยังมีผลิตภัณฑ์โอท็อปและสินค้าต่างๆจำหน่ายการแสดงมหรสพและดนตรีอีกด้วย